สบายดีทุกคน มื้อนี้มาพ้อกับแม่น้อยคือเก่า แม่น้อยสิพาทุกคนมากินตำข้าวปุ้น มากินนำกันเด้อ มาแม่ FC ทั้งหลาย <laughs> กินตำข้าวปุ้นอีกแล้ว
เปีย เปียเอาไว้อีแม่ คือบ่ไว้อีแม่นั่น แนวมัน ใช่ล่ะ มานะเปีย มา เอาไว้ มา เอาไว้ แม่เอ้ย ห้ามน้ำลูกมันทำเลยจังซี่นะ
มาเด้อ ไผสิกินอ่ะ
ไปแปลงไป กินมันขัดกล่อง
มานะ ให้กูกินน้ำ
ก็มาแม่แม่
จะถอดก็บ่นุ่ง
มันก็สิกิน นี่ กินนี่มันจะขาดคือหยัง ก็เปียกเว้ย
เปียกเนาะ คันซั่นจะใส่ไม้ทูเด้อ ข้อยสิใส่มือเด้อ
ซื้อหยังก็สิยุบออกติ
นี่นะ กินกับแม่
เบ้อ
กินส้มเด้อ แซ่บๆ เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องลูกหลาน
สบายดีลูกหลาน กินข้าวปุ้น กินข้าวปุ้น เออ
น้ำเย็นพี่น้อง
เออ อากาศสดชื่นขนาด
ใส่มือคือกัน
นี่ กินกับบักถั่วพู บักถั่วพู บ้านเฮาเอิ้นบักถั่วพู บ่ได้กินจักเทื่อ เฮาก็กินเทื่อเดียวนี่
เอามาบักถั่วพูแม่มาให้แม่
เฮาก็กินเทื่อเดียวนี่แซ่บสัตว์
แซ่บ
จักสะแปง
ไปกินกับแม่ลูก
กินดอก
มึงอยากกิน
คนเขาดีเตะ
แกะ
มาท่านกินแสบแล้วเนาะกินก็ได้
อีนาง
ผักบัว
กินเด้อ กิน กิน ของไก่
บ่อยากเลย
จ้าค่ะแหละ
เอามากินดิ
จะมากินดิ เผ็ดเด้อเนาะไม่หน่อยเนาะแต่ หายใจเด้อ
มึงจะไปกินน้ำ
แม่เฮ็ดเบิ่งแหน่
จับน้องเนี่ย
ไปก็เฮ็ดคือกัน
มานั่งแกะน้องเนาะ กินน้ำไปหน่อยกระเทียมเนาะ
นะกูไปเศร้านะ
ยังจับเย็น
จะไปจับมันก็
ผมก็พูดกรอบกรอบ
ให้กรอบกรอบ นี่กรอบกรอบ
มึง
พอแล้วบ่แม่
ยายเชื่อผัก กู อ้าวกู
ล้างมือกันนะ
เจ้งไอ้ความ
เขาไม่บอกเลย
หืม
เขาไอ้กองงาน
เบื่อมึงหัวแจก
มามัน
ไม่ได้สิลูกค้าไปซื้อขนมหมัก
มันเป็นไงบ้าง
มากร้าน
คอยนึกเก็บ แบบเพิ่มมากิมเขาจะบางคงพัน
เออมันเสา
เอา แม่แนม
เขาจะถัก
ยังเปียงไม่เสีย
เอามาเลยนะถูกมาเลย
คอยซื่อๆคอยเป็นเอง
เสามาอะไรนะใส่ใส่กันเนี่ย
เอาไปเอากินของคุณบ่เบิด
แซ่บบ่
อืม
เอาไปเพิ่ม
กินส้มเด้อ
ตำข้าวปุ้น
เราแบบว่า เผ็ด เผ็ด เผ็ดแห้งถึงโต โอ้ยอีแบกมึงกระเบาเป็นเดินทางเลยเนาะ
เอาไว้กินตอนแรก ยัง ไปไป
โอ้ยไปบัดนี้สิไปบัดนี้ โอ้ยขับ มาอยู่ทางโห
มาเด้อ มาเด้อ
เผ็ดอะกู
กูกินเด้อ
อร่อย
คือว่าท่านจะบ่อิ่มจะยกรถเด็ดไหมเนาะเด้อ หนักไหม พอกินเลยนะ ว้าย กินน้ำ
ออกไปหุ่น
น้ำ โอ๊ย แมวกูเพชร ออกกำลังกาย
ตัวผู้ไปนะ
ออกกำลังกาย ของ
บ่ได้กินด้นเลย แซ่บเนาะ
เบิดเนาะเบิดเสย โอ้ขนมเบิดเบิดแล้วบ่นี่
ยังเราขาในพอ
จะไปซื้อคอยมาแถวมาให้นะ
มา แค่บ่กินดอก ให้แดมอีให้
มันยังไม่เสือจังนะ
แม่มีแบ่งไปบนเขาค่ะ แค่
ไปกินน้ำน้ำพอไปวะ
มันเลย
มึงบ่มีเปีย
แม่ บ่เผ็ด
เอา
ลังตัวจนมี นี่แม่
โอ้ยเผ็ดเลย ผักกระเบิดแห้งเผ็ด
ไอ้ร่มค้าเถือบ้างฮะ มาข่อยจิไปเบิ่งร่มค้า
กินพร้อมกันนะ
เถือ
หนึ่ง สอง
ลงแล้วเย็น อีไป มึงว่ามึง
มึงก็บอกยัง
มึงว่ามึงตีบ
บ่มีผัก
เล่น บุ้ย มือบัง แซ่บเรียบปาก
เผ็ด แซ่บเผ็ด
มันมีหอดมันตักกิน มันมีหอด จอกจอกตักกิน เก็บไปละไม่ได้สวยนะ ไปเดี๋ยวนี้ไปเดี๋ยว ไปเดี๋ยวน้อยน้อยง่ายๆไปเดี๋ยว
คำสุดท้าย อิ่ม
สุดท้ายคือกัน
ร้านออกมา
อิ่มแล้วทุกคน สำหรับคลิปนี้แม่น้อยก็ขอจบส่ำนี้เด้อ ถ้าไผมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่น้อยในเด้อบ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้าเด้อ ขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเด้อบ๊ายบาย